เดี๋ยวให้แม่ไปไปซื้อเอาเองดีกว่าเนาะผมช่วยเบื้องต้นก่อนให้แม่เพราะว่าแม่ไม่มีรายได้
จ้ะ
ให้แม่ไปซื้อแล้วก็ดูแลน้องส่วนขาดเหลืออะไรก็บอกผมเลย
ได้ค่ะได้
ครับหาแม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลครับ ประสบอุบัติเหตุเป็นบ่
แม่นค่ะ
อ๋อแต่ว่าบ่มีคู่กรณีบ่
บ่ค่ะบ่มีคู่กรณี
บ่มีคู่กรณีอีก แม่กับบ่
บ่มีคู่กรณีแม่ก็บ่แม่ก็
อืม
อาจสิว่ากับแม่เป็นคนทางอื่นแต่ว่ามาอาศัยอยู่อุทุมพรซื่อๆก็มาอาศัยบ้านแบบคนรู้จักกันนะบ่แม่นญาติ เป็นคนรู้จักนับถือกันเป็นญาติกันซื่อๆในหมู่บ้านนี่ล่ะมันก็มีเรือนที่บ่มีคนอยู่เขาก็เลยให้เราไปอาศัยอยู่ เราบ่บ่เราเองน่ะบ่มีขี้ดินขี้ดอนเลยบ่มีที่ทางเลย
บ่มีหน้าบ่มีไห้บ่มีเฮือนเนาะ
บ่ค่ะบ่มีบ่มีเรือนเรือนก็เป็นของคนอื่นเขาให้อยู่ซื่อๆเขาสงสาร
เอาแล้วผัวเพิ่นล่ะ
บ่มีค่ะเพิ่นอยู่กันสองคนแค่นี้แม่ลูก
อยู่กันสองคนแม่ลูกผมเคยจำได้ว่าน้องผมเคยจำได้ว่าน้องคนนี้เคยไป
ค่ะแต่ก่อนแม่
เคยไปเต้นรถแห่ผมอยู่อยู่บ้านอหยังนะของพยาบาลแม่นบ่
แม่นแม่แต่กี้เพิ่นสิไปกับน้องบีมนั่นแหม
อืมตอนตอนนี้รักษาอยู่ไสเกาะ
ตอนนี้อยู่อุทุมพรค่ะ
อ่าอยู่โรงพยาบาลอุทุมพรเนาะ
ค่ะ
อยู่โรงพยาบาลอุทุมพรอ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมฉีดซอยเคสนี่แหละกัน
โอ้ยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดส่งเบอร์ส่งหยังมาให้หน่อยเด้อ
ตรงเบอร์เบอร์เบอร์แม่เพิ่นบ่คะ
แมนแมนครับแล้วตอนนี้คือน้องรักษาอยู่อุทุมพรแล้วก็เอากลับไปบ้านบ่
กะหนูโทรหันโทรเขาไปหาแม่เพิ่นกะอยู่อุทุมพรเขาให้ยาฆ่าเชื้ออยู่บ่ทันรู้ว่ามื้อใดสิได้ลงมาบ้าน
ลงไปบ้านคือกับไปไปรักษาอยู่อันบ้านหยังเกาะบ้านโคกกลางบ่
แต่ก็น่าสิมื้อนี้ บ้านโคกลางใหญ่ค่ะแม่นโคกลางอีหลำ
บ้านโคกกลางไงซึ่งเป็นเฮือนของผู้อื่นอีกบ่แม่นเฮือนเรา
ค่ะแต่ก็เขาก็ให้เพิ่นอยู่กับลูกสองคนนี่ล่ะเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาไปอยู่ทางอื่นจังซี่นะเขาไปมีครอบครัวอยู่ทางอื่น
อ๋อ อืม เออน้องเป็น
เขาก็ให้เราอยู่พอได้ดูแลเรือนให้เขานำ
ครับก็คือแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ปั๊มปตทแม่นบ่
แม่นค่ะปตทอุทุมพรน่ะ
อืมอืมผมไปเห็นสภาพน้องแล้วบางหันสงสารนะ
ค่ะ
เพราะว่าอัมพาตติดเตียงไปเลยอ่ะบ่ทันรู้สึกโตนบ่คือเป็นเจ้าหญิงนิทราไปเลยบ่
บ่ตอนนี้รู้สึกโตอยู่แต่ว่าเขาบ่เขาบ่รับรู้หยังเขาก็ตื่นมืนตากินข้าวทางสายยางปกติเขาก็นอนตามภาพล่ะค่ะที่ถ่ายที่หนูโพสต์ลงน่ะ
อืมครับครับครับโอเคครับเดี๋ยวส่งเบอร์แม่เพิ่นมานะครับเดี๋ยวผมเข้าไปโรงพยาบาลตอนนี้เลย เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนนะครับไปช่วยเคสนี้ซึ่งเป็นเคสที่หดหู่ใจคือกันเพราะว่าน้องเนี่ยเคยเป็น เอฟ ซี รถแห่ซองดูฮีมิวสิกนะครับแล้วก็เคยเป็น เอฟ ซี ผมเคยมาเต้นรถแห่ผมอยู่ที่บ้านขยอมตำบลโคกหลามอำเภออุทุมพรนะครับน้องประสบอุบัติเหตุและไม่มีคู่กรณีนะครับผมอาศัยอยู่กับแม่สองคนและไม่ใช่คนพื้นที่ในศรีสะเกษด้วย นะครับ ตอนนี้น้องแบบคือไม่ไหวแล้วก็คือเป็นเจ้าหญิงนิทรานอนนอนติดเตียงรักษาติดเตียงนะครับแม่ดูแลคนเดียวไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทก็ เป็นเคสที่เราต้องช่วยเหลือเลยแหละ
ฮัลโหลจ้าสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้แม่น้องอะไรนะ
แม่น้องปุ๊กกี้จ้ะ
แม่น้องปุ๊กกี้ใช่ไหมครับ
จ้ะเพื่อนเจ้าบีมาค่ะ
ผม อ๋อผมผมซองดูฮีเดอร์
จ้า
ครับตอนนี้แม่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่โรงพยาบาลอุทุมพรจ้ะอยู่ตึกตึกหญิง ชั้นสอง
ตึกหญิง ตึกหญิงโรงพยาบาลอาการน้องเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
นอนติดเตียงจ้ะ
นอนติดเตียงเนาะแล้วแม่ก็ออกจากจากงานปั๊มเลยใช่ไหมครับ
ก็ตอนนี้เออเท่าแก่ให้ให้แม่ลาพัก จนดูปุ๊กกี้ให้ดูลูกให้มัน เริ่มโอเคอะจ้ะ
อืมแต่ตัวนี้ก็คือน้องไม่รู้สึกตัวเนาะ
ชดแล้วก็ยังเริ่มเริ่มเริ่มรู้แต่ก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ก็คือได้มองตาแขนขาก็เริ่มขยับได้ได้ข้างหนึ่ง
อืมตตอนนี้แม่แม่ขาดอะไรไหมครับขาดเหลืออะไรไหมครับ
แต่ยัง ได้ ตอนนี้เหรอแม่ก็อยากได้แพมเพิร์ส
อ๋อแพมเพิร์สเอาเอาอย่างนี้ด้วยกันเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาแม่ที่โรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวไปเยี่ยมน้องด้วย
โอเคได้จะได้ค่ะ
ครับผมครับเจอกันครับแม่ครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะค่ะค่ะ
ครับครับ ไปเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลเลยไปเบิ่งอาการน้อง เดี๋ยวไปดูอาการน้องก่อนว่าหนักแค่ไหนแล้วเราจะช่วยได้แค่ไหน ไป ตึกเด้มันมีสองตึกเด้ ตึกนี่ป่ะเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยไปถาม สวัสดีครับ อยู่อาคารนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะเป็นชั้นสอง
อันนี้รู้สึกตัวอยู่ใช่ไหมแม่
รู้ค่ะ
ทีนี้เราเรารักษานี่เราใช้สิทธิ์อะไร
แม่กู้พรบมาใช้เพราะว่ารถพรบเขาขาด แม่เลยกู้กองกลางของพรบมาใช้
อ๋อ แต่บัตรประชาชนอะไรแม่ก็ไม่ได้อยู่ศรีสะเกษเนาะ
ไม่ใจเย็น
อืม จากดีๆเนาะ
จ้ะ จ้ะดี
มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ
มอไซค์
คือไปเห็นก็คือชนเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วคือแม่มาเห็นก็อยู่โรงพยาบาลนี่แล้วแล้วกำลังคือรอแม่แล้วก็ไปส่งศรีสะเกษเลย
อ๋อ แต่หายใจหายใจหายใจเองได้
ก็คือใช้ใช้เครื่องด้วย
ใช้เครื่องด้วย
ใช้เครื่องจักร แต่แต่แล้วก็ให้ถอดถอดเป็นบางครั้ง
อืม ก็ไปไปกับ บ้านใช่ไหมครับ
จ้ะ
อืม
ไม่มีกระโหลก
อืม ผ่า
ค่ะ
ตอนนี้ขาดขาดอะไรบ้างครับ
ก็ขาดมันอยากได้แพมเพิร์ส
อืม
เพราะว่าเขาต้องใช้วันสามถุงสี่ถุงแพมเพิร์สเขาขายเขาอะไร
ส่วนถ้าสมมติน้องกลับไปอยู่บ้านใครดูแลแม่ต้องดูแลก็คือต้องออกจากงานเลย
แม่ จ้ะ ใช่จ้ะ
รายได้ก็ขาดไม่มี
รายได้ก็ไม่มี จ้ะ
ไม่น่าเลยเนาะน้อง
นั่นแหละ
แต่ว่าแต่อุบัติเหตุมันไม่มีใครรู้
จ้ะ
บ้านก็อาศัยเขาอยู่เลยนะ
บ้านจะอาศัยเขาอยู่
อืม
อ๋อไม่ใช่บ้านตัวเอง
อยู่เป็นบ้านที่พี่ผู้น้องกับอาทีนี้เขาไม่เขาไม่มีใครอยู่ก็เลยให้แม่ไปอยู่
อืม อยู่กันสองคน
สองคนแม่ลูก
อยู่กันสองคนแม่ลูก
จ้ะ
เคยเห็นแต่น้องไปเต้นอยู่หน้ารถแห่แต่ก่อน
นั่นแหละค่ะนั่นแหละจะปีใหม่
จำพี่ได้ไหม
แล้วพี่แล้วพี่ตองได้ไหมลูก
จำพี่ซองได้ไหม
ไหนไหน
รถแห่ที่ไหน อยู่ในบ้านอยู่ที่นั่น
ไหนดูสิ เออ
เขาน่าจะรู้อยู่แล้วนะแต่ว่าแขนขา
เอออ่าน่ะ
อ่ารู้นะ
น่ะ เออไหนใครลูกใครใคร
สู้ๆนะสู้ๆนะ
ไหนสู้ๆทำไงลูกสู้ๆทำไงทำมือให้พี่ตองดูสิ
สู้
ไหนสู้ๆทำสิลูกไหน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 ดูดิ
ๆสู้ๆก่อน
เห็ดอยู่เลย
ไหนสิอ่า
สู้ๆนะหายไวๆนะ
อ่า
หายไวๆรีบกลับมาเป็นเหมือนเดิมเด้อสู้ๆ
อืม
เดี๋ยวให้แม่ไปไปซื้อเอาเองดีกว่าเนาะ
ได้จ้ะ
ครับ อันนี้ผมช่วยผมช่วยเบื้องต้นก่อนให้แม่เพราะว่าแม่ไม่มีรายได้
ค่ะ จ้ะ
ให้แม่ไปซื้อแล้วก็ดูแลน้องส่วนขาดเหลืออะไรก็บอกผมเลย
ค่ะ ได้ค่ะได้
ครับพี่พี่ช่วยเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ อ
ขอบคุณค่ะ
หายไวๆนะครับหายไวๆหาแม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับโอเค หายไวๆนะ
ค่ะพี่ซองให้พี่ตองพี่ตองไว้ซื้อแซม
พี่พี่ซองเพิ่งดูเอ่อพี่ซอง
ให้นอน
อ่า
เพิ่งดูข่าว
อืม
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
เพิ่งเห็น
อืม
แม่อยู่คนเดียวก็นึกอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูก
ครับ
อันนี้ก็ได้อามาช่วย
ถ้ามีอะไรก็แม่มีเบอร์ผมอยู่ขาดเหลืออะไรจริงๆก็โทรมาเลย
จ้ะ ได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมช่วยน้องเอง
จ้ะ
เดี๋ยวพี่มาเยี่ยมใหม่เด้อ
ค่ะ
แล้วเวลาไปไปที่บ้านคือใช้รถโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ จ้ะ
มีเตียงไหมที่บ้าน
มี
ยืมที่อนามัย
อ๋อโอเคโอเคถ้าขาดก็เดี๋ยวประสานงานหาลูกน้องผมก็ได้
จ้ะ
ครับว่าพี่ไปแล้วสู้ๆนะ
คุณค่ะสู้ๆกับลูกสู้ๆสู้ๆสู้ๆ
สู้ๆเด้อ หายกลับมาไวๆกลับมาเป็นคนเดิมร่าเริงแจ่มใส
<laughs> อ่าสู้ๆทำมือสู้ๆลูกทำมือสู้ๆสู้ๆทำไงล่ะสู้ๆสู้ๆเออสู้
สู้ๆไหม สู้ๆสองนิ้ว เอ อโอเค ไปครับแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับฝากดูแลน้องด้วยครับผม
จ้าจ้า จ้าสวัสดีค่ะ
เบื้องต้นนะครับก็ได้ซอยนะครับแม่ของน้องเรียบร้อยนะครับต่อจากนี้ก็ต้องหาวิธีมาซอยเพิ่นตลอดนะครับเนาะเพราะว่าแม่ก็คงจะไม่ได้ทำงานแล้วนะครับส่วนน้องก็ต้องรักษานะครับเป็นแบบนี้ไปตลอดจนกว่า ร่างกายจะฟื้นฟูขึ้นมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้กับแม่แล้วก็น้องนะครับผมวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม